เสร็จแล้วเอาขนมปังอีกแผ่นหนึ่งประกบลงไปนะคะ เสียงแผ่นมาก อ่าเมื่อประกบเรียบร้อยเราจะหั่นแล้วนะคะ
ดูหน่อยวางยังไง อ๋อนี่
วิธีหั่นเนาะต้องระวังมีดนะคะมีดเลื่อยเนี่ยคมมากนะคะ ต้องแบบให้เด็กๆระวังนิดนึง วิธีหั่นเนี่ยเราจะหั่นเป็นสามเหลี่ยมนะคะ แล้วใช้วิธีเลื่อยนะคะไม่ใช่กดลงไปเลยนะคะค่อยๆเลื่อยขนมปังลงนะคะ
ดูไส้กรอกก่อนนะว่าไส้กรอกเราเห็นอยู่กลางไหม สังเกตเวลานั่นแหละไส้กรอกหมุนดีๆ ดูไส้กรอกหมุนให้ดีดูแล้วแต่ว่าเราเราหั่น เราอย่างเงี้ยเราหั่นอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ต้องหั่นเฉียงแบบนี้ใช่ไหม ถูกต้องครับ เวลาหั่นเฉียงไส้กรอกให้ถูกหั่น
เมื่อหั่นเสร็จแล้วเราจะแพ็คใส่กล่องแล้วนะคะ ต้องระวังกล่องเลอะนิดนึงเนาะเพราะมือเราเลอะ กล่องจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหมคะ ยกกล่อง ค่ะเรียบร้อยแล้วให้เราหยิบแซนด์วิชขึ้นมาแล้วเราก็ใส่ด้านสามเหลี่ยมลงไป เรียบร้อยค่ะแล้วก็ปิดฝาได้เลย ก็จะได้แบบนี้นะคะ
อันนี้ไม่มีโยนให้ปลาดูปลา เพื่อสูตรเราปลาปลาเปลี่ยนอร่อย ไม่เหมือนกันเลย